ที่อยู่ข้างหลังนะก็เป็นพญายักษ์วัดแจ้งองค์จำลองนะฮะซึ่ง ตอนที่ขณะที่ว่ามีการสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยก็เกิดเหตุการณ์มหัศจรรย์นะฮะคือควันที่สุมขุ่นเนี่ยลอยขึ้นมาเป็นรูปองค์พญายักษ์นะฮะแล้วก็องค์พญายักษ์นี่ก็สร้างจากชนวนของแผ่นยันนะฮะเกจิอาจารย์ทั่วประเทศเลย นะครับผ่านพิธีพุทธาภิเษกมาอย่างเรียบร้อยนะฮะ ก็ปัจจุบันนะฮะในการขอพรองค์พญายักษ์ท่านเนี่ย ก็ผู้ที่มีความศรัทธานะฮะจะนำเอากระเป๋าเนี่ยมาวางไว้ที่พระบาทท่าน โดยมีคติความเชื่อว่า พญายักษ์เตะ ตังเข้ากระเป๋า นะครับแล้วก็ จะมาขอพรในการที่เอามือของเราเนี่ยเอื้อมไปแตะที่พระธรรมรงค์ของท่านถือว่าเป็นการให้พรเรื่องโชคลาภ แล้วก็เมตตามหานิยมด้วยเสร็จแล้วก็เอามือของเราเนี่ยสองข้างเนี่ยมาจับที่กระบองท่านขอพรเกี่ยวกับเรื่องขจัดอุปสรรคขจัดคุณไสย ขจัดสิ่งที่ขุ่นมัวสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตแล้วก็สร้างความยั่งยืนมั่นมั่นคงให้กับอาชีพการงานแล้วก็ชีวิตของเรา นะครับก็ปัจจุบันก็จะมีหน้าที่มีเจ้าหน้าที่นะฮะคอยดูแลแนะนำนะสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธามาตรงนี้ ครับผมก็ฝากไว้ว่าพญายักษ์ไม่หยุดพักความร่ำรวยอ่านะครับ
ค่ะขอบคุณพี่มากนะคะเดี๋ยวหนูไปเผยแพร่
ครับผม
บอกบอกต่อขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
กระบองหักแล้ว
<laughs>